สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะอาจารย์เต้ยก่อนดังใบนี้นะคะระหว่างเจ็ดใบนี้นะคะก่อนดัง28 28 อาจารย์วอนจานบินนะคะงวดที่แล้ว16พฤษภาคม2565 06เข้านะคะงวดนี้1มิถุนายน2565 34 84 รัฐบาลไทยนะคะเม็ดเดียวเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเลขดังรัฐบาลนะคะแอดเชดเมืองอุบลน,นะคะเจ็ดหนึ่งสามสี่หนึ่งสามหนึ่งสามมีแพนด้านะคะสรุปชุดเดียวเด่นที่หลักสูง 02, 20, 07, 70, 402, 402ไม่ลองไม่รู้นะคะ 43, 243, ล่า 38, 38เน้นนะคะพิสนาภาพนี้นะคะ นักป่าจีนโบราณว่าไว้เวลาคิดอะไรไม่ออกให้ลูกหน่วด้าีตัวเดียวโดดๆนะคะที่หลัก5หลัก3หลักศน,นะคะเด่นที่หลัก3ามศูนย์หนึ 3, ่งศูนย์สองสามศูน

เจ7ดสี่4จ6ดห้าห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าก้าสเจ็ดห